และคลิปในวันนี้นะครับทุกคนผมดีซีโร่นะ ผมจะมาช่วยน้องโดยการแปลงร่างเป็นชนเผ่าก๊อบบินนะครับ หรือว่าไอตัวที่มันเขียวๆนั่นแหละ ช่วยแม้กระทั่งทำฟาร์มให้อ่ะ คนที่ผมจะช่วยก็คือ Red Xer นะครับ เห็นเรดกระโดดอยู่ไหมครับ ไม่ได้กระโดดธรรมดานะ กระโดดเอารางวัลจากก๊อบบินนี่แหละ เพราะว่าผมช่วยไง ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็ไปดูในคลิปกันเลย
เคนะผมสวัสดีคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเนื้อผมเลเด็กเซอร์ที่ลืมเปลี่ยน
มาแล้วครับ
skin อีกแล้วนะลืมเปลี่ยน skin ตลอดเลยนะ
ตอนนี้เรดเป็น Bumblebee นะครับ
โอ้ยโดฟินวันนี้ผมจะมาชีวิตรอดกันใน มายคราฟ แล้วผมนะผมวันนี้ผมจะมาชีวิตรอดในมายคราฟ 1วัน1 วิแล้วก็ 1ตัว1 ใจนะผมนะไม่หลายใจแน่นอนเฮ้ยอะไรมุกอะไรวะมุกอะไรของผมเนี่ย
ไหน ดูซิเรดเป็น Bumblebee นะครับทุกคน เพราะว่าเรดลืมเปลี่ยน skin นะ <laughs> ดูเรดเล่นมุกนะดูเรดเล่นมุก
วันนี้ผมจะมาชีวิตรอดในมายคราฟ ในเกม มายคราฟเกมบล็อกสี่เหลี่ยมแบบที่มีหญ้าเป็นสี่เหลี่ยมทุกอย่างเป็นสี่เหลี่ยมทำไมเหมือนเหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนคุณไงครับคุณคนดูอย่าเล่นนะเฮ้ยผม
เดี๋ยวผมจะดึงเรดมาตรงนี้นะครับเพราะว่า รู้สึกว่าตรงนี้มันเข้ากับก๊อบบินสุดนะ ดึงมาจึบ เซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลก
warp เฉยเลย ว่าจะตายเห็นอะไรนี่หรือว่าเซิร์ฟมันดึงว่าเสียงตัวอะไรที่แฮ
เซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลก
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาชีวิตรอดใน Minecraft นะผมก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึง100ไลค์กันด้วยนะครับผม
<laughs> ทุกคนได้ยินเสียงก๊อบบินปะ 100 ไลค์มันน้อยเกินเอาให้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะครับ
ก็ดูดิทำอะไรก็ดูไงก็ดูคลิปไงงงอะไรอ่ะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนะคือนี่ผมจะชีวิตรอดนะผม
ถามเองตอบเองนะครับ เราจะเริ่มยังไงดีก๊อบบินเนี่ยก๊อบบินมันต้องแบบว่า
ทุกคลิปที่ผมชีวิตรอดผมจะเริ่มด้วยการตัดไม้นะแต่คลิปนี้ผมไม่ตัดไม้หรอกนะเพราะว่าผมไม่อยากตัดไม้ยังไงล่ะคือภารกิจคือตามหาสิ่งที่แบบมันจะมีของหรือทรัพยากรให้ผมเอาชีวิตรอดที่เพียงพอเท่าที่ผมจะหาได้แต่ถ้าหาไม่ได้ก็คือตอนนี้กูหิวอาหารคนดูครับผมแย่แล้วตอนนี้ผมเกิดวิกฤต
มีแคมป์ไฟไหม แคมป์ไฟ โอ้โหเสียงหัวเราะ โอ้ เอ้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ยักษ์
เลสมันพูดแบบไม่มี
ใจ
dead air เลยทุกคน
ผมหิวอาหารมากเลยนี่คือผมวิ่งไม่ได้แล้ว
พูดต่อรวดจะแบบเหมือนไม่หายใจอะ
นก ฟ้านกฟ้า
นี่เดี๋ยวผมจะก๊อบบินมาแล้วกันตรงนี้กัน
นก ใช่ไหม เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิเฮ้ย
นี่คือก๊อบบินอ้ายร้อนจังเลย
นั่นตัวอะไรนั่นน่ะเฮ้ยไอหูกลาง
ไอ้หก
ไอแซมเหรอเฮ้ยเหมือนไอแซมเลยไอหูกลางไง
หุ่นยนต์วิ่งวิ่งวิ่งหนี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 
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นตัดทิ้งตัดทิ้ง
หนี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 เลยใครตัดผมไม่ได้เป็นคนตัด
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอะอะไรอะเมื่อกี้มันเหมือนไอหูเอวอะหูเอวฝึกหูเอวหูเอว
ก๊อบบินก๊อบบิน ฮ่า
หูเอว
เฮ้ยก๊อบบินค่อนข้างเป็นคนขี้กลัวแล้วกันเอ้า
ไอหูเอว เฮ้ยหูเอวหายเฮ้ยไอหูกลาง
วิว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 
ไอหูกลาง
เฮ้ยใครหูกลาง
เฮ้ยหูกลางเขาเหมือนแบบมีไหล่ด้วยอะไหล่แบบค่อนข้างจะโยงนะเฮ้ยเขาอุ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยทำไมคอเป็นอย่างนั้นอะ
ไอหุ่นยนต์ โอ้ย ทุกคนทำไมคอ
เฮ้ยคอสวิงได้
ทำไมคอเป็นอย่างนี้วะ
มันคอมันหมุนอย่างเงี้ย
เฮ้ยทุกคนเอ้ยเอ้ยก๊อบบินเป็นคนชนเผ่าอะไรเนี่ยทุกคนช่างมันเถอะ
เฮ้ย คอมันเป็น ไอ้เหี้ยขอโทษคำหยาบนะมันเป็นไรอะเมื่อกี้ไอ้อะไรวะมันโคตรเท่เลยว่ะนายเฮ้ยผมเจอ
มา สวัสดีจ้า
monster คนดูเขาเตี้ยได้เตี้ยไม่เท่าไหร่ผม
เป็นคนชอบทำฟาร์มแล้วกันนะครับก๊อบบิน
คล้ายอะไรนี่ พวกเพชรต่อไอ้พวกทอง
ทำฟาร์มเอาไปทำฟาร์ม
โอ้ยนะโอ้ยผมไปทำเกษตรกร
อ่ะวางเลย
เอ้ยอันนี้เขาก็ตัวอะไรอ่ะถ้าจะไม่ผิดถ้าดูตามแบบสมองที่ผมมีอยู่นะน่าจะเป็น
ก๊อบบิน ตามตำรานะครับทุกคน เอ๊ะทำไมดีตรงนี้ใช้ไม่ได้
ไม่รู้ตัวอะไรใช่ไหมอ้าวผมใช้ไม่ได้อ่ะอ้าวทำไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เอาทำไม่ได้
เอาไปมันใช้ไม่ได้
นี่ผมใช้ไม่ได้น่ะเอ้านายเราใช้ไม่ได้นายไปทำไม่ได้นาย
เป็นไรเป็นไร นี่เดินมาเลสเดินตามมาเดินตามมา
เอานายหายนายหายแล้วไปกับตา
โอ้
นายทิ้งไว้เพียง
ยเดินมาสินี่นี่อย่าต้มสักหนึ่งทีมา
เอา นี่ได้อยู่ดีกว่า โอ้มันได้อยู่เว้ยแต่ผมกดไม่ได้ผมกดคลิกขวาไม่ได้ทำไมอ่ะ
มันต้องใช้กับดิน นี้ใช้กับดินนี้ครับมาเป็นก๊อบบินสายฟาร์มตรงนี้ตรงนี้
What the fuck ผมกดคลิกขวาไม่ได้คุณทำไม เออช่างมันแล้วกันนะไม่เป็นไร
พี่มาทำคอแปลกๆดูคอมันดิทุกคน
ว่ายนายเราวิ่งไม่ได้นาย อ๋อนี่ไงได้ละนี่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 ครับนี่
ตรงนี้ทำไม่ได้นะ มาช่วยกันทำฟาร์มมาก๊อบบินสายทำฟาร์ม
โอ้ย ขวานี่อ๋อหญ้านี่เป็นหญ้าเข้มๆเนี่ยผมคลิกขวาไม่ได้นะเว้ยมันทำไร่ทำนาไม่ได้
ก๊อบบินชอบทำฟาร์ม
ไม่เป็นไรนะนี่แล้วขอมาแล้วกันนี่อย่างนี้นะครับผมคนดูโอเคแล้วก็อย่างนั้นนะโอ้ยอย่างนี้
เฮ้ยอย่าขุดดิเลส
แล้วก็ทำการอย่างนี้เอ้าน้ำหน้าผมให้คนดูอย่างนี้เราต้องการวางเขาเรียกว่าซีดนะผมหรือว่าพี่ซีดเองหรือเทพเจ้า
ต้องตรงนี้ ไม่ใช่
อะไรของเราเนี่ยผมงงว่ะวันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมแบบค่อนข้างจะรู้สึกว่าดีเลยเดียว
ดี
เฮ้ยผมพูดมากแต่ว่าคลิปนี้
ใช่มันแทบไม่มี
แล้วค่อยพูดนะคนดูนะ
dead air เลยทุกคน dead air ก็คือ
ก็คลิปนี้ใครที่ดู
dead air ก็คือแบบช่วงจังหวะเงียบๆนะครับซึ่งเรดมันไม่มีเลย
ผมก็ดูผมปลูกผักไปแล้วนะแบบเขาเรียกว่าอะไร ยุคโควิดของแบบโอ้ยว้าวอะไรนี่
แป๊บเดียวโตแป๊บเดียวโต
นี่คือไปอยู่นี่
เรดมีอะไรถามเราคือก๊อบบินนะ
ไม่ อะไรนะมีอะไรถาม ว่าไงนาย ว่าจังไรอุ้ยโตเร็วมากคนดู
เจ้าดีกว่าเจ้าเป็นใครแบบนี้แล้วกันนะครับทุกคนเจ้าเป็นใครแล้วทุกคนเป็นใครล่ะ
ยอดไปเลยว่ะ เจ้าเป็นใครเฮ้ยตั้งใจฟังตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะเอาหูไม่ใกล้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 
โอเค อ๋อเข้าใจแล้ว
เอาหูไม่ใกล้เอาหูไม่ใกล้ เฮ้ยยังไม่พูดเลยขอเล่นก่อนดิขอเล่นก่อน
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ยังไม่ทันเล่นมุก
ไม่ไม่ไม่
กลับมาก่อน
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังทุกคนอยากฟังมุกเลส
โอ้ยไอหูกลาง
อ่ะฟังหน่อยก็ได้
มานี่
อ่ะฟังหน่อย
ยังไม่เล่นมุกเลยรีบบอกว่าฟังหน่อยนะอยากรู้ใช่ไหมเราเป็นใครอยากรู้ใช่ไหมพยักหน้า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 โอ้ยหัวเป็นไรนี่โอ้ยหัวเป็นไรฟังนะเอาหูไม่ใกล้เอาหูไม่ใกล้คนดูครับเอาหูไม่ใกล้นะถ้าอยากรู้ว่าผมเป็นใครเอาหูไม่ใกล้เอาหูไม่ใกล้นะเอาหูไม่ใกล้
ถ้ามีหานี่ตบเลยนะ <laughs> ทุกคนดู อ่ะ เร็ว เดี๋ยวผมถามก่อนทำไมดีดจัง
นี่ครับผมได้มาแล้วนะทำไมดีดจังก็คือแบบว่าเราโดนนายต้องถามหรือว่าเราโดนตัวไหนมาไม่ถามว่าทำไมเราดีดจังคือเราโดนตัวที่แบบว่าเรียกว่าอะไรอะไรนี่
โดนตัวไหนมา ตัวนี้บ้านอีดมาเราสร้างบ้านให้เรส
อันนี้อะไรนี่ ไอ้บ้านแล้วจะไปพืชมันโตเร็วจังวะเฮ้ยคนดูเขาปลูกบ้านให้ผม
บ้านของชนเผ่าก๊อบบินนี่นะก๊อบบิน
ไม่ต้องหาที่ดินไม่ต้องซื้อแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไร
มานี่
ช่างมันแล้วกันนะ
อู้ทุกคนบ้านนี้เหมือนผมไม่เคยสร้างนะ
เอาเป็นว่าเราจะอยู่เราก็แบบมีบ้านมาอยู่นี่
เรสอยู่ไหนจ๊ะ
วันนี้ผมจะตายหาละผมขอมาหาก่อนแล้วกันเฮ้ยในนี้โต๊ะคราฟเราขอยืมหน่อยละกันนี่เป็นบ้านเราเลยนะ
เดี๋ยวผมก่อนอยากได้อะไร อันนี้ต้องแบบก๊อบบินมีข้อเสียบ้างนะครับทุกคนอาจจะแบบเก่ง
อยากได้อะไรอยากได้
แบบว่าจะเป็นแบบว่าอะไรยังไงแบบว่ายังไงนะ
คลิปอยากได้เขาเรียกว่าอยากได้เอาคลิปนี้อะไรทุกคนอยากได้อะไรเขาอยู่คือคลิปนี้ผมอยากถามว่าทุกคนอยากได้อะไรก็ยินคอมเมนต์นะนั่นแหละนะใช่ไหมเข้าใจไหม
ทุกคนครับ อันนี้ไม่ใช่ช่วงคำถามขึ้นจอนะครับทุกคนอย่าเพิ่งตอบ
ผมอยากเอ้าคุณก๊อบลิน ผมอยากได้นั่นนะคุณก๊อบลินผมอยากได้
อยากได้
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบหรือว่าให้รอเอาได้เฉยผมร้องเพลง
อ๋อ ได้อยากได้เบอร์โทรใช่ไหม
อะไรวะนี่อะไรนี่
0999912999 คงไม่มีใครเบอร์แบบนี้หรอก
ร้องเพลงแล้วได้ อะไรก่อนถามว่าไงได้อะไร99เบอร์ใครว่ามันสูง
โทรมา รับตลอด 24 ชั่วโมงโทรมาได้อะไรวะเนี่ย
เบอร์ใครมันเรียงสวยขนาดนี้ผมถามก่อน รับตลอด24ชั่วโมงถ้าโทรไปแล้วไม่รับผมฟ้องคุณแน่
โทรมาได้โทรมาได้โทรมา
คุณก๊อฟเล่นโอ้โหบ้านนี้สวยเนาะชมได้ไม่เอาคนดูอย่าไปโทรนะผม
ไหน มันไม่มีเบอร์ใครอย่างนั้นหรอก
เด็กๆน้องๆอย่าไปโทรนะ
แล้วเลสอยู่ไหนน่ะอ๋อเลสอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เราว่าเราต้องแบบลงแบบทำการเสร็จแล้วผมต้องเขาเรียกว่า ลิกกูเป็นอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยว
ต้องทำการแบบเฮ้ยอะไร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 
ผมมีมุกตลก เรามีอะไรบอก
ว่าไงนายก๊อบลิน
เงียบๆฟังเสียงแล้วนะ
เรามีอะไรบอกเงียบๆนะโอเคเงียบๆเงียบๆเงียบๆโอเคโอเคโอเค
ฟังเสียงฟังเสียงแล้วฟังเสียงฟังเสียง เงียบ
ยังว่ะแฮ่แฮ่
<laughs> ฟังอีกฟังอีก
แฮ่แฮ่แฮ่
ฟังอีกฟังอีกทุกคนฟังฟังฟังเงียบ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 
แฮ่ ว้าว
<laughs> ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร
เฮ้ยว่าไงนาย
ไปเลยวะมานี่มานี่มา
โอเคไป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 เอาวิ่งวิ่ง
ลืมให้ของลืมให้ของ
มันอยู่ง่วงนอนจังเลยตาจะปิดแล้วมันมืดแล้วด้วยตอนนี้มันมืดมันมืดแบบมืดมากเลยครับคุณดู
ชนเผ่าก๊อบบินต้องมีอะไรมั่ง ชุดเขียวๆอ่ะชุดของชนเผ่าก๊อบบิน
อุ้ยอุ้ยนายให้ของได้หรอนายเป็นคนดีจริงเลยนี่คือชุดอะไรชุดหยักใหญ่เหรอทำไมเหมือนชุดแบบคนไม่เต็มเลยหยอกเล่นนะ
ชุดของคนกับ
มันเหมือนชุดอะไรก็ไม่รู้อะ
ชนเผ่าก๊อบบินเดี๋ยวผม
ชุดอะไรนี่
เดี๋ยวผมเอา
อะไรวะ
ใส่ชุดด้วยนะครับเฮ้ย
โอ้ยนายก็ใส่แต่ว่านายใส่ไม่ได้ตัวนายเป็นบั๊กนาย
<laughs> เออว่ะ
เป็นบั๊กนายเตี้ยเกิน
ใส่แค่รองเท้าพอเฮ้ย
นายหลัง มีซอมบี้ถือ shotgun แกวันนี้ด้วย shotgun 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 ช็อตมือให้
เฮ้ยเฮ้ย
shotgun เฮ้ยมีหมวกอุ้ยผมมีนี่ด้วยว้าวมีกระสุนอยู่นะครับคุณผู้ชม
เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า หูทุกคนคิดว่าเลสจะไปกับผมหรือเปล่า
ไปกันเถอะ เราไปกันเถอะนายนายพาเราไปไหนนายก๊อปปี้หูกลางไอ้หูกลางไอ้เต้าหูกลางไอ้เต้าหูใหญ่ไม่ได้บูลลี่นะเดี๋ยวดราม่าล่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะพาเลสเดินไปนะครับ แป๊บนึงนะเรามีเกมให้เล่นแป๊บนึงนะ
เฮ้ยไอ้ชึบ อุ้ยชึบยึบชึบเรามีเกมให้เล่นว่าไงนายเกมอะไร
โอเค
เราขอสู้ไอ้เนี่ย
ก๊อบบินต้องแบบเกี่ยวกับเก่งๆเขาต้องเป็นคนเก่งๆหน่อยนะ
อุ้ยมันเป่าหน้าผมด้วยลูกซองไรเฟิล
อันนี้ตาม ความคิดผมมา
นี่คืออะไรนี่อะไร
อย่าพึ่งตามมาอันนี้วางเฉยผมกำลังคิดเกมอยู่
คืออะไร อุ้ยฮีฮีอย่าเพิ่งตามมาโอเคไม่ตามไม่ตามยังไม่ตามยังไม่ตาม
โอเคเกมให้เล่นครับเล่นเกมให้เล่น
อะไรของเขาอะเขาได้ให้ผมเล่นอะไรก็ไม่รู้ว่าคนดู
1 hour later.
มา
ผมว่าจะไม่ใช่ TNT
ถ้ากระโดดไม่ตก
ว่าไงนายให้ดูเหรอดูยัง เราไม่ไหวเนี่ยเราตื่นเต้นตื่นเต้น
เลยแม้แต่ครั้งเดียว
เราตื่นเต้นว่าอะไรนะตื่นเต้นตื่นเต้นอะถ้ากระโดดไม่ตกเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เราให้500 บาทนี่เอาเลยให้ 500
เอาให้ 500 บาท
ให้จริงหรือเปล่าเอาดีอย่าตกนะอย่าตกนะ ผมว่าต้องมีตกบ้างแหละโอเคหัก
เมื่อกี้ไม่นับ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 
เหลือ 100
หักเหลือร้อยไอ้ไม่หักเหลือร้อยไม่ใช่เหรอหักทีละร้อยหักทีละร้อยหักทีละร้อยเธอนาหักทีละร้อย
<laughs> หักอย่างเยอะ มา หักแล้วแต่ใจเรา
เหลือไม่เหลือหักแล้วแต่ใจเราโคตรเชี่ยเลยโคตรแย่เลยนะ
เอาดิ เฮ้ยนี่ช่วยหรืออะไรนะเอ้ยช่วยอยู่นะแต่ต้องมีข้อแม้ในการช่วยไง
ไอ้กูตกผมตกอ่ะอะไรอ่ะมันเล่นยากเกินนะทำไม่ง่ายไปเหรอวะ
อ้าว เหลือ 510 บาทอยู่ดีเพิ่มเฉยเลย
เหลือ 510 บาทอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่เพิ่มอะ
ฮะเหลือ510 บาทตอนแรกให้500ทำไมตอนนี้เหลือ510 บาทแล้ววะ
มันเพิ่มไม่ดีหรอก
อะไรของนายเนี่ยเราเมาหรือนายมาว่านายให้ตังค์เพิ่ม
ก็บินใจดีนะครับทุกคน อย่าตกนะอย่าตก
อ่ะคุณเลย
อ่ะอย่าตกนะอย่าตกอย่าตกนะอย่าตก
อย่าตกนะอย่าตก
ตายตาย
เดี๋ยวผมเคลียร์กอบบินให้เฮ้ยแป๊บนึงเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเอาไปเอาไปเอาไป
ตายผมตาย ตายผมมาตายแล้วคนดูผมมาตาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าตายอย่าตายตาย
อะไรนี่กลางมันผ่านได้เหรอตรงนั้นผมถามจริง
ผ่านได้
เอ้าผมตาย
เลส
ผมตายอ่ะผมยังไม่ได้ชนะเลยผมตายทั้งแล้ว
มาเดี๋ยวให้เลสดูก่อน
ผมอ่อนปลากลัวเหรอวะผมว่าผมโหดูปลา
ด ถ้าเราตก
ดูมันไม่นายดูนายดูนายดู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 
ไม่ ดูก่อน
เฮ้ยจะดูถ้าเราตกอ่ะดูก่อนอ่ะได้อ่ะดูนายดูนายดูนายอ่ะเอานายเล่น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 
ถ้าเราตกเรา จะฆ่าตัวตาย
ทำไม
แบบนี้เลยมา
ถ้าเราตกเราจะฆ่าเราตายโอเคแล้วคลิปนี้ก็จบอาทิตย์นะผมถ้าเขาตก
จึ๊บ จึ๊บ นี่
ซี่ตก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 ซี่จ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงเบิ้ลก่อน
ตกซี่ตกเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
<laughs> อย่ามาเชียร์ตรงสิ
ชาร์จชาร์จชาร์จมีชาร์จมีชาร์จเอ้ย
นี่ อายะอายะอายะ
มันผ่านได้ไงวะ เขาผ่า
<laughs> ตก
ผมไม่เคยผ่านเลยทำไมมันผ่านแล้วผมไม่ผ่านวะ
หรือจะเป็นอะไรอ่ะ
ผ่านแล้วผมไม่ผ่านมันคืออะไรไม่แฟร์ไม่แฟร์
เอาใหม่โอ้ยซอมบี้ก็เยอะเหลือเกิน
ไม่แฟร์ครับไม่แฟร์ไม่แฟร์เลยครับมันเขาผ่านแต่ผมไม่ผ่านอ่ะคนดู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 เราดูเราดูดู
ดู
เราดูเราดูเรา
เฮ้ย
เออผ่านแล้ว
เอาว่ะไอ้จ้าไอ้จ้า
เอ้ย ตาย เราไม่ผ่านเราไม่ผ่านเราไม่ผ่านนายช่วยเอ้ยเขาช่วยผมเขาช่วยผม
มากระโดดใหม่กระโดดใหม่อ่ะมาครับมาครับเฮ้ยนี่ช่วยนะไม่ได้แกล้งนะเอาโดด
เฮ้ย
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
เฮ้ย เฮ้ยกูโตอีกแล้ว
มันโดดยังไงให้ตกขนาดนี้วะ
ผมไม่ผ่านได้ไงวะเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ที่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยโอ้ยโอ้โหโดนยิงกับอากาศเจ็บ
อ่ะ <laughs> นี่ลองโดดดู
ไอ้มันเลยมันเลย
อะไรวะน่ะ
มันเลยเมื่อกี้มันเลยเฮ้ยมันเอาใหม่ดู
เฮ้ย มาเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมท้าก่อน
ได้อยู่ ไหนอะไรตรงไหนอะไรวะ
ฟังนะฟัง
อะไรของนายเนี่ยนายเดี๋ยวดูให้ดูอีกรอบปะ
แป๊บนึงฟัง
ฟังครับผมครับพี่ครับฟังอยู่ครับโอเคครับ
ถ้าจะให้เรา
อุ้ยหน้านายมันน่ากลัวจัดอ่ะเราฟังนายอยู่โอเค
ต่อให้ ช่างมันไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรครับ
เออใช่มันอะไรอะอะไรของนายเนี่ย
ไม่เป็น ไรไม่เป็นไร
เฮ้ยนายพาเราครับกับพี่เดิมหมอนายเฮ้ยตรงนี้ไม่ยากไม่ยากนะดูนะเขาดู
ไม่เป็นไร <laughs> ช่างมันเถอะช่างมันเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับช่างมันฮ่าๆไปเลสเอาอีกแล้ว
ผม ไม่เคยผ่านเลยครับคุณดู
เร็วเร็วนี่วนอยู่ตรงนี้มา10 กว่านาทีแล้วเนี่ยเลสโอ้ย
ว่าผมไม่กาก ผมไม่กากนะผมว่า
ตรงนี้เลยอะ
ผมก็ไม่กากนะทำไมผมตกวะ
ถ้าตรงนี้มันยังตกอีกนะ
ผมไม่เคยผ่านเลยครับคุณดูผมไม่เคยผ่านผมผ่านแล้วผมผ่านแล้ว
เก็บ
ผ่านแล้ว
เปิด
ในที่สุดก็ผ่านแล้วอู้ผ่านแล้ว
เอาเล
ผมผ่านแล้วครับคนดูผ่านแล้วเย
ขบัญชี้มา
ผ่านสักทีกว่าจะผ่านเอาเลขบัญชีมาธนาคารอะไรกสิกร
ธนาคารอะไรเดี๋ยวโอนให้ พิมพ์เลขมา
นายโอนจริงนะ
<laughs> พิมพ์
นายโอนจริงไม่พิมพ์ตรงนี้ไม่ได้พิมพ์ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวคนดูเห็นเดี๋ยวคนดูโอนเล่นไม่ได้ไม่อยากให้น้องๆหนูเสียตังค์
ไม่จริง โอ้ย โอนไม่จริงโอนไม่จริง
เอาเป็นว่านายทักเฟซใน inbox FanPage แล้วมาแล้วกันเดี๋ยว
<laughs>
เราส่งลิงก์แฟนเพจให้
เพจอะไร
เขียนว่าเพจอะไรเพจ เลเซอร์เลสเอ็ก underscore เซอร์
เอานี้ไปแล้วกันเราให้เพชรไปบ้างอะเดี๋ยวบอกว่าไม่ช่วยกระโดดอย่างเดียวเลย
เอ้ยขอตังค์จริงได้ป่ะขอตังค์จริงอะตังค์แบบตังค์ไม่ใช่ตังค์ในเกมได้ป่ะ
ได้ ทักเพจมา
อยากเอาไปเติมเกม
ทักเพจมา
ทักเพจมาเพจชื่ออะไรเพจชื่ออะไรเพจชื่ออะไรนายมีเพจด้วยเหรอวะเฮ้ยก๊อบลินมีเพจด้วยคนดูดูทำดิ
ก็ <laughs> พีวี ก็
ก๊อบลินทีวีได้เราทักเพจไปก๊อบลินทีวีนะเขียนป่ะเขียนนะ
พี มีอีกเพ
เขียนนะ
จก็บินซ่าซ่า 00
ได้เลยนะเดี๋ยวเราทักเพจก๊อบลินทีวีไปทุกคนครับก๊อบลินทีวีเจอกัน
CH TV Gamer
มีเพจชื่ออะไรเพจชื่ออะไรก๊อบลินทีวีก๊อบลินซาซาทีวีซีเอสคุงทีวีเกมเมอร์ไทยแลนด์คือมันต้องมีแบบ007ด้วยดิไอ้มี007ด้วยว่ะ
Thailand
โอ้ยชื่อโคตรแบบเก่าเกมคนดูที่แบบสมัยผมเด็กกระโปรงอะ
เอามาเข้าสู่ช่วงคำถามขึ้นจอนะครับคำถามก็คือทุกคนเคยเจอชนเผ่าก๊อบบินที่อนิเมะหรือการ์ตูนเรื่องไหนบ้างครับลองคอมเมนต์มากันเยอะๆนะมีอีกเพจ
นายแบบนายจัดว่ะมีเพจเอาเพจอะไรต่อชื่อต่อโอ้ยตกกันขึ้นก่อนเพจอะไรเพจอะไร
ก๊อบบินอะไรดิก๊อบบินคุง
มีเพจอะไรเพจอะไรเพจอะไร
ก๊อบบินคุงทีบี
เพจเลด กอบลินคุงทีวี แต่ละเพจนายนี่ชื่อเก่าเกมจริงเลยนะว่า
ชื่อแบบเก่าคนกดไลค์เพจเยอะมาก
โคตรเท่อะโคตรเท่บาดใจสาวอะสาวอยู่กับ
เว้ยว่าแต่อย่าลืมกดไลค์เพจดีซีโร่ด้วยนะครับทุกคนจะกดไลค์พันคนแล้ว
เรียกว่านะหำแมวหน่อย อะไรคือหำแมววะกดไลค์เพจเยอะมากเท่าไหร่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 ไลค์เพจเท่าไหร่เราถามก่อนเท่าไหร่
เฮ้ยอ่านก่อน หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งอ๋อ1 ล้านคนใช่ป่ะ1 ล้านคนน่ะเยอะมาก 1 ล้านคน
หนึ่ง หนึ่งคน หนึ่งคนโอเค
นิ้วไหน
ช่างมันเถอะ
นายไหวปะเนี่ยนาย
ช่างมันเถอะ
เมาแบบเมายาดมอย่างงี้ป่ะ
เรากลับบ้านแล้ว
เออน่าใช่เมายาดม
คือเราเป็นคนตลก
เรากลับบ้านแล้วเอ้ยไปไหนอะช่างมันเฉยช่างมันเถอะกลับบ้านแล้วเฉยอะไรจะทิ้งก็ได้ลงคอคือเราเป็นคนตลกใช่ไหมใช่นายตลกแต่ว่านายไม่ตลอดนะตลกแต่ไม่ตลอดครับผมขอบคุณครับ
ใช่ไหม เราเป็นคนตลกใช่ไหม โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวฝากเลยฝากกดติดตาม YouTube เราด้วย
นี่ไงขายมุกผมนะมุกผมขาย ถามว่า ฝากใคร
<laughs> เอาแล้วชื่ออะไรวะน่ะมาช่วยกันคิดชื่อ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ฝากติดตาม YouTube ด้วย YouTube ชื่ออะไรก๊อบลินคุงก๊อบลินทีวีเหรอหรืออะไรก๊อบลินซ่าซ่าเหรอก๊อบลินทีเฮดอย่างงี้ป่ะ
ก๊ อบบินซาซาซา
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรนายต้องติดตามช่องเลเอ็กเซอร์นาย
ซาซาคุง ก๊อบบินซาซาคุงที
ก๊อบลินซ่าซ่าคุงทีวีแต่ละชื่อโน่แต่ละชื่อโน่
โอเค ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องกอบบินซาซาไม่ใช่อย่าลืมกดติดตามช่องดีซีโร่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ช่องผมด้วยนะฮะ
ทุกคนก็ลองมา search กันดูนะครับผม เผื่อจะเจอนะเผื่อเจอแบบไอช่องก๊อบลินซ่าซ่าเนี่ยเผื่อจะเจอ เพราะว่าเขาน่าเป็นคนดังในช่อง YouTube อะ
อย่าลืมกดติดตามช่องดีซีโร่และช่องเลด้วยนะครับทุกคนครั้งหน้าอยากทำอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับโอเคบ๊ายบาย
เออเนาะแล้วอะไรนี่ อ้าวผมก็ นะ